ที่นี่วัดอะไรจ๊ะรู้ไหม
นั่นแหละไม่ได้อ่านเลย
วัดกำแพงบางจากจ้ะ
บางแคบางจาก
กำแพงบางจาก
บางแค บางจาก
เคยเห็นวิทยุรุ่นนี้ไหมเนี่ย
เลยอ่ะ
วิทยุอันนี้ใครใช้ไหมจ๊ะ
โอ้โห เก่ามากเลย
เดี๋ยวเอามาข้างบนเนี่ยเต็มเลย
อืม
โทรทัศน์ข้างบนเนี่ย
โอ้
นี่เป็น ชุมชน Khlong bang luang นะฮะ อยู่ริมคลองชิวๆนะวันนี้ มีแบบให้อาหารปลาด้วยนะ
ตุงนัง
ฮะดูอะไรมอนดูปลา
เยอะแยะเลย อ่า
เดี๋ยวให้อาหารปลาสักครู่
อืม
หาเลยไปเลยจ้า
อ๋อนี่ไป
นี่เป็นชุมชน Khlong bang luang นะจ๊ะ
เออ
นี่แบบ DIY ทำให้เด็กๆเข้ามา หากิจกรรมทำ
อืมปลาเยอะนะ
ปลาเยอะนะครับเดี๋ยวดูปลาให้หน่อย เป็นทางเดินไป บ้านศิลป์นะฮะและคลองบ้านหลวง
โอ้ยปลาเยอะแยะเลย
โอ้ปลาเยอะ
โอ้
นี่มีกิมมิกนะมีเขามีผูก อธิษฐานได้นะตรงนี้
อะไรว่าปลาโดอ่ะ
อากาศเย็นสบายตอนนี้ ข้างบนเขียนอธิษฐานถึงอากงเทียนเปล่า สนใจเปล่า
เนื้อของเทียนมาเกือบขายแล้วแหละ
ปลาตัวใหญ่นะตรงนี้ ริมคลองที่แท้ทรู ไปพิสูจน์ดิคนจริงมันหรือรูปปั้นนะ อันนี้คนจริงๆป่ะเนี่ย เหมือนนะเนี่ย มีคาเฟ่เลยโว้ย ดีจังร้านนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวมาซื้อกาแฟที่นี่กัน อันนี้
อันนี้เด็ก
เด็กจริงป่ะ รูปปั้นหรือของจริง
ต้องเหมือนของจริง
เช็คดิให้มัน ลองคุยกับเขาหน่อย
ไปคุยให้ดูก่อนแหม ปลามีประโยชน์
หาหลบๆเลยนะ มี หามอนมาดูปลาแล้ว
ปลา
ปลาไม่รู้รอกินอะไรอยู่
อือฮะ
เห็นไหมปลา
อืมเยอะแยะเลย 10 ตัว40 ตัวก็อย่างนี้
ผัดไทยเช้านี้กัน เดินไปเลยนะมอน
ไปเลย ไปเลย
ไปสั่งด้านในนะจ๊ะ
แต่ถ้าอย่างนี้มันกล้องนี้จะแปลกปะ ไม่แปลก มัน position ไม่แปลก
โอ้โห อย่างเยอะ บ้านเพลินจิตผัดไทยคือ the best ปลาเยอะเหมือนเดิมฝนไม่ตกนะ นี่คือความเย็นเฉย หลับแล้ว
หิว
เดี๋ยวอ่ะ จุดตอนเช้า มองอะไรมา ที่มันเป็น โบราณสถานมันนะ
อืม
กำลังเมาส์อยู่ เมาส์อยู่ เมาส์เป็นปูอยู่ เออ 15 วันทีมากดไลค์ที ไม่ต้องย้ายไปไหนแล้วนะ อยู่นี่แหละ ไม่ต้องย้ายไปไหนแล้ว นี่อยู่ห้องเหรอ โอ้ยโอ้บ้านมีอันจะกินเนาะ อืม
มีเรือด้วย เป็นวิหารหลวงพ่อโตนะ สร้างขึ้นปี 2506 ไปวัดถัดไปนะครับ ข้ามสะพานไป
แม่ข้างๆตรงนั้นไง นั่นน่ะ ตรงนี้เรา
ที่มีเรือไฟฟ้ากันนะเนี่ย หรือเปล่า นี้แบบพระพุทธรูปกำลังบูรณะ อยู่นะครับ ด้านหลังพุทธรูป วัดขุนจันทร์ นี่จะเป็นคลองอะ อาจจะเดินเข้าไปด้านในกัน เคยมายัง
ไม่เคย
ไม่เคย
มี first time.
First time
Yes.
สอนภาษาอังกฤษลูกโลกเหรอเนี่ย
<laughs> First time ครั้งแรกเออ
First time เข้ามาชั้น5นะครับ จะเป็นแบบน่าจะเป็น ทำจากหยกเขียวนะ มายกมือไหว้สิ ไหว้เลยจ้ะอันนี้ ไงมอนเย็นไหม
เย็น ร้อนที่อยากอยู่อ่ะ
ตอนแรกเข้าวัดนี่ร้อนเลยเหรอ ทำไมร้อนวะมอน
แต่ ข้างแรกข้างล่างมีแต่แดด
อ๋อมีแดด เห็นเข้าวัดปุ๊บร้อนเลยมอนงงนะเนี่ย
นั่นวัดอะไร
วัดอะไรเมื่อกี้เรามาจากวัดนั่นแหละ เมื่อกี้เรามาจากวัดนะวัดขุนจันทร์ วัดขุนจันทร์ไงเมื่อกี้เรามาจากเนี่ยเราจอดรถตรงนี้
อืม
ก็
จะมี
จบทริปแล้วนะ
ได้
มาเที่ยววัด
เออ
3-4 วัดเนี่ย เป็นไงบ้างนะมนทริปนี้ อิ่มบุญหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยอะไรวะ กินไปดิ โอ้ยอิ่มบุญจนอร่อยเลยเว้ย เป็นไงมีฝากอะไรถึงลูกๆไหมจ๊ะ หมดทริปนะ เจอกัน วีคหน้านะ
เออ
ไงสนุกไหมจ๊ะ อะไรวะ
มีร่มแล้ว
โอ้ย
มีไม่มีแดดแล้ว
กลัวร้อนอย่างเดียวเลย สนุกไหมอะลงวันนี้
มีเย็นเลย
นะจะกลับแล้วนะ สนุกไหมจ๊ะ
หนุกหนุกแน่หนุกแน่
สนุก โอเค โอเค